สวัสดีครับ วันนี้เราจะไปเลือกคอมพิวเตอร์ที่เหมาะกับการทำงาน เหมาะกับการปั้นในโปรแกรม ZBrush กัน ซึ่งในเว็บไซต์ของ ZBrush Pixologic เองเนี่ยนะครับ ก็จะบอกสเปคไว้คร่าวๆแล้ว โดยสเปคต่ำสุดนะครับ ทั้งฝั่ง Windows และ Mac ก็คือ CPU Core 2 Duo RAM ขนาด4 GB แล้วก็มีฮาร์ดดิสก์ที่มีพื้นที่ว่าง8 GB เป็นอย่างน้อยนะครับ จะใช้เมาส์ก็ได้ หรือว่าถ้ามีแท็บเล็ตก็ดี โปรแกรม ZBrush นะครับจะใช้ CPU ในการคำนวณเป็นหลักเลย ไม่ว่าเราจะปั้นเพิ่ม face มีการใช้ Dynamic มีการคำนวณ มีการ render หรืออะไรก็ตามแต่เน้น CPU เข้าไว้ครับดีที่สุด ถ้าใครกำลังเลือกคอมพิวเตอร์เพื่อไปทำงาน ZBrush อยู่ ต่อไปนี้คือสิ่งที่ผมจะแนะนำครับ คอมพิวเตอร์ทั่วไปที่เรียกว่า PC นั้นให้มีราคาตั้งแต่ 30,000 ขึ้นไป ไม่ว่าจะเป็นแบบที่มีแบรนด์ หรือว่าแบบที่ประกอบจากร้านแล้วครับโน้ตบุ๊กให้เลือกแนวที่เป็น gaming โน้ตบุ๊กนะครับ ราคาตั้งแต่ 25,000 บาทขึ้นไปใช้ได้ คอมพิวเตอร์แบบ All in One ที่เป็นจอแล้วตั้งแล้วเปิดใช้ได้เลยเนี่ยให้เลือกราคาตั้งแต่ 35,000 บาทขึ้นไปถึงจะมีสเปคที่โอเคนะครับ ส่วนในฝั่งของ Mac นะครับ ถ้าเราเดินเข้าไปในร้านแล้วซื้อ Mac รุ่นใหม่ตอนนี้เนี่ยใช้ได้ทุกรุ่นเลย ไปดูส่วนของการจัดเซตคอมพิวเตอร์ที่เราเป็นคนเลือกเองกันบ้างนะครับว่าควรจะเลือกอะไรบ้าง จอคอมพิวเตอร์เลือกแบรนด์ไหนก็ได้นะครับลองไปดูอันที่เราชอบขนาด 22 นิ้วขึ้นไปเป็นอันใช้ได้สำหรับมือใหม่นะครับผมแนะนำให้เริ่มที่เมาส์ธรรมดาแต่เป็น wireless ถ้าเราเริ่มมีความเชี่ยวชาญแล้วลองเลือกซื้อแท็บเล็ตดู ผมแนะนำ Wacom Intuos Pro Size M นะครับ CPU Intel Core i7 หรือสูงกว่านี้ หรือจะเป็นแบรนด์อื่นที่เทียบเท่ากันก็ได้ การทำงานใน ZBrush อาจจะไม่ได้ใช้แรมเป็นหลักนะครับ แต่ให้เราเลือกไปเลย 16 กิกขึ้นไป พื้นที่ในคอมพิวเตอร์และการเก็บผลงานของเราให้ใช้แบบ SSD ไปเลย 500 กิกะไบต์ขึ้นไปจะดีที่สุด ZBrush แทบจะไม่ใช้การ์ดจอเลยครับ แต่ให้เราเลือกที่ราคา 5,000 บาทขึ้นไปก็จะโอเคมากที่สุด เผื่อการทำงานส่วนอื่นๆในอนาคตด้วย สุดท้ายก็จะขึ้นอยู่กับงบประมาณของแต่ละคนด้วยนะครับ ว่าเราเอาไปทำงานอะไรบ้าง มีการใช้งาน 3D ไหม เราเล่นเกมเยอะไหม ถ้าใครไม่แน่ใจว่าคอมพิวเตอร์ที่เรามีอยู่ในปัจจุบันนั้น มันสามารถจะทำงาน ZBrush ได้ไหม ลองเข้าไปดูที่เว็บไซต์ Fixologic หรือไม่ก็ถามมาทางเพจ Right CG ได้เลยครับ คอมพิวเตอร์ที่ดีอาจจะไม่ใช่คอมพิวเตอร์ที่แพงที่สุด แต่เป็นคอมพิวเตอร์ที่เหมาะกับเรามากที่สุดนะครับ ขอขอบคุณสำหรับการรับชม ผมอาจารย์พัฒน์จาก Right CG สวัสดีครับ